คุณอยากรู้มั้ย ผมทำอะไรลงไป
เฮ้ยอ่านจอมคะแนนสอบออกแล้วนะไปกันเร็ว
ฮะจริงเหรอโอเค
ดูอะไรกันนะ
ดูอะไร ดูด้วยดูด้วย
เฮ้ยช่วยเราหาคะแนนเราหน่อย
จอมชื่อจอมที่สอง
ที่สองที่สอง
โอ้
ว่าแต่ใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเชื่อป่ะชื่อเราด้วยเอ้ยสุดยอด แล้วอ่านอ่ะอ่านได้เท่าไหร่
อยากรู้เหมือนกันก็ตั้งใจสอบมาทั้งวันเลยนะ อุดที่20ไปเลิก
แยกย้ายแยกย้ายเลย
แยกย้ายพอ
เดี๋ยวเราติวให้เนี่ยเราจดไว้หมดเลยเนี่ย
โอเค ต่อนะขอบคุณมากเพื่อน
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ครับไปโอเค
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
จอมฉันรู้เว้ยว่านายไม่ชอบมันเดี๋ยวฉันจัดการให้
ทำได้จริงเหรอ
เชื่อมือฉันเถอะ
งั้นก็ฝากจัดการเลยกัน
ได้ <laughs> แกโดนแผนบูลลี่ของฉันแน่
อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกัน ใครกันใครทำแบบนี้ ทำไมเราต้องโดนบูลลี่แบบนี้ด้วยเนี่ยเราทำอะไรผิดบอกเราที
เพื่อนมีเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
พระเจ้าเสียแล้ว
ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นนะเสียแล้วจริง
เราทำอะไรเกินไปหรือเปล่า
จอม ทำอะไรอยู่ครับเพื่อนจอม
อ๋อเล่นโทรศัพท์อยู่อะมีอะไรปะ
กลางวันไปกินข้าวด้วยกันเปล่าแถวสวนอ้อยมีร้านขาหมูมาเปิดใหม่อร่อยมาก
อร่อยจริงปะ
เป็นของเจ้าดังมาเปิดเลยเมื่อวานไปกินแล้วสุดยอด
ไม่ลองไม่ได้แล้วแหละไป
ไปกินข้าวกัน